ครับวันนี้เด็กน้อยจะไปแจกนมทำบุญวันเข้าพรรษาครับผม แจกนมใช่ไหม แจกนมไหม ไปแจกนมโอเคไป ไปเลยไป ว่าวันนี้ลูกชายจะมาแจกนมแต่วันนี้ ก็ไม่เห็นเด็กๆที่มานั่งขออยู่เลย ไม่เห็นสักคน ไม่รู้ไปไหนกัน
อยากเข้าเลยไม่อยากเล่น อยากกินเยอะถ้าจะโต
ให้ยังลูก โอเคไป ไปเลย ช้าๆวันนี้ให้กี่กล่องแล้ว ให้กี่กล่องสองแล้วเหรอโอเคไป ว่าจะไปแจกเด็กๆแต่ตอนนี้เจอคนแก่เลย เอาแจกเลยละ ไป อาม่ามา ไปจับมือย่าไป เออนั่นนะมานั่นโถงนั่น ตึกปั่นหาว ไปลูกไป อืม ผมย้อนไปนะ
เออไปกินข้าวไปกินร้านนู้นไปกินร้าน